สวัสดีครับ ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รูปโรงโหมกายใจ ขอฝ่าฟันพ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขใน สิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรรวนเพราะว่าวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้ประดุง ยุติพัน อันสดใส ถึงพ้นทุ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไปประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบท